นี่นี่กูกูก็มีเหมือนกันมึงก็มีใช่ไหมกูก็มี <laughs> ดิกูตีกับมึงอยู่อย่างเงี้ย นี่ เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็จะพามารู้จักกับปืน TR-76 ส่วนของแต่งก็จะเป็นเอ่อลำกล้องก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ปากกระบอกเก็บเสียงแล้วก็ด้ามจับแล้วก็กระสุนผมจะใช้เป็นกระสุนแรงดันนะแล้วก็ magazine magazine นี่ให้มันน้อยมากกระสุนสี่สิบห้านัดจะยิงใครตายปะเนี่ยเนี่ยของแต่งก็จะเป็นประมาณนี้อืมแล้วก็ส่วนของจูนก็จะเป็นเอ่อส่วนระบบผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับเน้นความแม่นยำแล้วก็แม่นยำนั่นแหละ <laughs> ส่วนปากกระบอกเก็บเสียงก็จะเป็นเน้นระยะไกลฮะแล้วก็แรงลดแรงถีบ แล้วก็จะเป็นด้ามจับ ผมก็จะเน้นเป็นการควบคุมนะเพราะว่ามันต้อง ควบคุมนิดนึงแล้วก็อันนี้จะเป็นลดแรงถีบโอเค แล้วก็กระสุนก็จะเป็นนี่แหละ เน้นระยะ damage แล้วก็อันนี้ก็จะลากขึ้นสุดเป็น damage โอเคฮะ นี่ฮะหลักๆของแต่งก็จะประมาณนี้ครับโอเคครับเจอกันในเกมครับผม แตกหนึ่ง อ้าวแตกสอง แล้วใครมายืนอยู่ตรงนี้แตกไปซะ เอาโดน โดนมอท่าตกตายเฉยเลยไอ้พวกนั้น แตกไปอีกสองเฮ้ยไม่สองดิกี่ตัวแล้ววะ เจ้าใช่ปะครับ เจ้าปะครับ หืม โอ้โหมัน แม่งยิงคืนแรงจัด เจ็บจัด เจ็บเป็นเดียวพ่อหนู โอ้ยสามตัวไอ้เหี้ยกระสุนก็หมด หืม <laughs> เฮ้ยรอดได้ไงวะ ปืนคือแบบ ชักกระสุนช้ามากเอาจริง ปืนนี้นี่เอาจริงๆนะข้อเสียค่อนข้างเยอะนะก็หนึ่งแหละเลยหลักๆเลยคือกระสุนน้อยแล้วก็ยิงช้า <laughs> เอาจริง ใครเล็งวะใครเล็งวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ใช้ลูกซองใช่ไหมอ๋อ ไอสัตว์ <laughs> กูละเกลียดเกลียดไอคนที่เล่นลูกซองไฟเนี่ยมันเป็นอะไรมันไม่คิดจะใช้ปืนอื่นกันบ้างหรือไงวะ อืมโดนมีดกูไป <laughs> เรียบร้อยไปดิ โอเคทางนี้มีหนึ่งตัว โอ้ย ลำบากลำบากจริง โหไม่ตายคิดดูดิ โอ้ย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 เราจะไปปีนเครื่องข้างบนทำไม เอาจริงๆนะปืนนี้แม่ง เล่นค่อนข้างลำบากนะจริงๆอุ้ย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 เต็มหัวกูเลย มันเหมาะกับการยิงระยะกลางกับระยะไกลอ่ะเอาจริงๆระยะใกล้นี่ไม่แนะนำเลย <laughs> คือมันช้ามากเอาจริงๆมันมันสู้พวก เอส เอ็ม จี สู้อะไรไม่ได้อยู่แล้วเรื่องของเรื่องอะแต่ว่า ปืนอื่นเถอะ <laughs> ปืนอื่นจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเล่นแบบเออระยะกลางระยะไกลนี่โอเคนะ สู้สู้ปืนอื่นไม่ได้อะเอาระยะใกล้อะ เอาใครวิ่งอยู่ข้างบนนี่ ที่หนีไปไหนจ๊ะ โอ้ยดูดิ <laughs> ไม่ตายด้วย เจ็ดเค เอาปาบิด เกือบ อุ้ยของใครวะ เวลายิงล้มแล้วซ้ำนี่ค่อนข้างลำบากนะปืนเนี่ยเอาจริงๆ ล้มแต่ซ้ำไม่ได้ช่างมัน ลงนั่นละกัน โอ้มันพวกเดียวกันวะอุ้ย จริงๆแล้วจะลงปั๊มน้ำมันเอ้ยโดนเฉย โอเคได้อยู่ได้อยู่ เราเป็นคนสวนนะเราชอบฟัน <laughs> โอ้โห มึงเอาสไนยิงระยะใกล้ไอ้บ้า <laughs> โอ้ ตอนแรกผมว่านึกว่าโดนลูกซอง ถ้าลูกซองนี่น่าจะโดนเยอะกว่านั้นอยู่นะ แต่ว่าผมแปลกใจอยู่ทำไมผมไม่ตายวะ นี่นี่กูกูก็มีเหมือนกัน มึงก็มีใช่ไหมกูก็มี <laughs> ดิกูตีกับมึงอยู่อย่างเงี้ย อุ้ยลูกซองข่วยเอ้ย แล้วมันยิงจังหวะตอนที่กูวิ่งพอดี ลอยไปซะ โอ้โหเกือบหมด เกือบหมดแม็กยังไม่เกือบไม่ตายเมื่อกี้ ตายยังวะตายยังวะเออ นี่ เรียบร้อย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้า ทำไมมาอย่างนี้เล่า ทำไมไม่มาดีๆ ใครแม่งเล็งนักหนาวะเนี่ย เอ้ยลูกซองอย่ามายุ่งกับกูไอ้พวกเล่นลูกซองเนี่ย ไม่อยากเล่นด้วยหรอก ตายไปซะไอ้พวกที่เล่นชอบเล่นลูกซองเนี่ย เกินไปไป <laughs> อุ้ย ขออีกเม็ดเดียวก็ไม่ได้ เฮ้ย อืม เฮ้จะหนีไปไหนล่ะจ๊ะ โอ้มองไม่เห็น จะหนีไปไหนล่ะจ๊ะ กูก็ต้องหนีเหมือนกัน
Ditembak dari arah.
เหมือนกับว่าแบบ ล้างแค้นให้ข้าด้วย นี่ นี่ นี่
What a life.
ไอ้เหี้ย คิดว่ามันจะตามมาอีกวะ เอ้า อย่างนี้ก็ล่วงเลยครับ เรียบร้อยของใครไม่รู้กูรัดก่อน แต่เอาจริงนะ ทุกปืนอื่นอะปืนอื่นที่ผมเล่นมาผมแม่งโคตรมั่นใจเลย ปืนนี้ผมไม่มั่นใจอะไรเลย คือยิงระยะแบบ มันเอาให้ชัวร์ให้ตายแบบไม่ได้อะ ถ้าเป็นปืนอื่นนี้ผมวิ่งใส่แบบอย่างเดียวเลยนะ แต่ปืนนี้แม่งไม่ได้วะ โดดไปละ ดักหน้ามาดิ หนีทำไมเล่า หึ ยังไงก็ตาย <laughs> ยืนปั๊มเกาะไม่ดูอะไรเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวหนึ่งอยู่ไหน โอ้โห เก๋เกือบกดตายไปแล้วเมื่อกี้ เล่นมาอีกแล้ว กระสุนก็หมด เอ้า เอ้า สามตัวเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห มันมาทั้งสามตัว เราสาฟันมันล้มไปทั้งสอง อืม ปืนแบบแม่งค่อนข้างจะสูสีอ่ะ ต่อให้เรายิงก่อนก็ตามอ่ะ แม่งเลือดเราต้องลดก่อนเราต้องหายแบบเยอะ ไม่รู้ว่ามันดีหรือมันไม่ดียังไงนะ ร้อย แล้วผมเกลียดมากเลยกระสุนสี่สิบห้านัดเนี่ย <laughs> ให้มาเพื่ออะไร ให้เพื่ออะไรอย่างนั้นหรือ ใครเล็งไหนวะ แตกไปซะ อืม อืม เนี่ยมันจะรีกระสุนก็ไม่รีจะใส่เกราะก็ไม่ใส่ หืม อื้อหือแมโดนเม็ดสุดท้ายพอดี นี่นี่มึงเอามีดปากูหรอกกูไม่ตายหรอก <laughs> ฮ่าฮ่ากูรอด สิบเจ็ดตัว อุ้ย อุ้ย จากไหนวะกำลังจะไปหล่อยเขายิงเขาแบบเนียนๆโดนทนายจากไหนก็ไม่รู้ หืม เกือบไปแล้วกูเมื่อกี้ นี่มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม แตกไปซะ น่าจะใช่ตัวเมื่อกี้แหละที่ยิงทนายในหัวเรา เป็นอะไรวะวันนี้ยิงไม่ค่อยโดนเลย แอร์ไตไปแดก ล้ม นี่โอ้โหสี่ตัว ว้าว โอ้ my god ซ้ำไม่ได้วะเออช่างมัน เฮ้ย แล้วกูไปกดแผนที่ขึ้นมาทำแปะอะไรเมื่อกี้โอ้โห แล้วมันไปโดนแผนที่ได้ไงวะเมื่อกี้ จบเลยกู โอ๊ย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  ไอตัวนี้หรือเปล่าวะไม่ดูชื่อด้วยเมื่อกี้ ใช่ใช่ไอตัวนี้เลยจำปืนได้ อืม จะไปไหนแล้วจ้าน้องสาว แตกไปซะ เนี่ยยิงระยะไกลแบบ damage คือแบบค่อนข้างโอเคอะ แต่ระยะใกล้นี่คืออย่าไปหวังอะ ไม่โดนพี่หรอกน้อง โอ้ย <laughs> มึงจะวิ่งหนีไปทำไม อืมตายไปซะ ออกมาออกมา เอาเรียบร้อย <laughs> นี่ ต้องชดใช้ด้วยชีวิต โอ้ยแม่งมุมไม่สวยเลยอืม อืมเกือบ โอ้ยขวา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  มึงต้องออกมาอยู่แล้วไม่ออกมึงก็ตายอ่ะ สวยเพื่อน โอ้โห double ฮะ double โอ้ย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  วิ่งเร็วจังวะ อุ้ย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  ติดหัวติดหัวเต็มดอกนี้ ไอ้พวกบ้ากูยิงในน้ำได้อะมาดิเอ้ยไม่ได้ยิงในน้ำดิกูฟันในน้ำอะเออตามมาดิ นี่ <laughs> ตามฆ่าคนอื่นแต่ตัวเองตายเอง เรียบร้อย เอ้าเก็บสอง สวยงามครับจังหวะนี้ แตกซะ ล่างแตกแหลกสไลด์ไปมึง เมื่อกี้ใครเล็งอ๋ออยู่บนหลังคา อู้คอแตก โอ้ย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  โอ้โหแม่งเยอะเกิน <laughs> เฮ้ยในนั้นมีตัวเดียวว่ะเอาดีเอาดี เรียบร้อยไปดิ โอ้ยเมาอีกแล้ว <laughs> กูจะท้อใจวันนี้กูเป็นอะไรวะกูปามีดไม่เคยโดนเลย โดนทุกเม็ด เฮ้ยยังไงกับกูวะเนี่ย ทั้งบนทั้งล่างเลยตอนนี้ โอ้ยแม่งคือกูง้างมีดรออยู่ตั้งนานไม่มาไอสัตว์พอจะมาแม่งมาพร้อมกัน <laughs> ไอ้เหี้ย เอาแล้วหยิบปืนใครมาวะเนี่ยโอ้ย แม่งไม่ได้หยิบปืนผิดอยู่ เอ้า <laughs> ลาด ร้อย โอ้โหกว่าจะตายให้ลำบากชิบหาย ลงน้ำคิดว่าจะรอดเหรอครับ ยิงมัวๆไปก่อน เฮ้ยมีรถมา อุ้ยเอาอื้อหือ โอเค ที่หนึ่งเว้ย อ้าวทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> หลังจากที่ดูคลิปจบแล้ว <laughs> ส่วนตัวแล้วผมว่ารู้สึกว่ามันเล่นลำบากนะปืนนี้เอาจริงถ้าเกิดว่าคนเอาไปเล่นระยะใกล้นี่แบบยากนะมันมันเดี๋ยวนะผมใส่เกราะสามเนี่ยแต่ถ้าเป็นระยะระยะกลางกับระยะไกลนี่ได้นะ เนี่ย เนี่ยแต่พอเป็นระยะใกล้ที่แบบผมรู้สึกว่า damage มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่วะคือยิงเอาจริงๆนะคือที่ที่เล่นมาเนี่ยคือระยะกลาง damage แรงกับระยะไกล damage แรงเว้ยแต่ระยะใกล้คือยิงตายยากมากผมสงสัยว่ามันเป็นปืนมันเป็นอะไรวะคือ จี เอ็ม แม่งตั้งมาอย่างนี้ เอาจริงๆคือยิ่งยิ่งแบบระยะประชิดอยู่ต่อหน้าอย่างเงี้ยแม่งยิงแบบโคตรลำบากอะแบบอย่างเงี้ย <laughs> แทบไม่ตายเอาจริงๆโอเคครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเค